เนี่ยพี่กีดเห็นพี่ซานี้บอกว่าอะไรนะรักมากจะแต่งงานด้วย
รักมาก
ใช่ใช่เคยเคยคุยกันไว้เคยคุยกันเรื่องตอนนี้ก็คือกำลังแบบวางแผนแบบเรื่องเรือนหออยู่
คนเนี้ยพี่กิว่าไงพี่กิว่าไง อ๋อ
เพราะอะไรชาญอะไรเนี่ยว่า
เอาแล้วคนเนี้ย
ชาญเลย
เอยพี่กิตไม่ได้นะ
ชาญอยู่นั่นชาญ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
โอเคไหมคะคู่เนี้ย
เราชอบเอ ซี
เอ
ไอ
ว่า เอ ซี
เอานี่ไงมี เอ ซี ไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วคะพี่
เดซี่
เอออย่างเงี้ยน่ารักดี เอ ซี
จริงๆ เอ ซี คือแอนซานีค่ะ
แอนซัน คุณอาจจะอ๋อถ้าออฟชาญนี่รู้เลยเอ้ยนิชานี่รู้เลยใช่ไหม
โอเคไหมคะคู่เนี้ย
เติมแบตบ้างเดี๋ยวเติมแบต เอาแล้วไม่เคยเล่นด้วยเป็นไงอ่ะ
กดเลยค่ะ
โอ้
พี่กิตค่ะพูดถึงบ้านดาวแป๊บหนึ่ง
รอครับเดี๋ยวเดี๋ยวออก ออกมาเสร็จก็จะแต่งงานกันเลยอ่ะไม่ใช่
เอ้ย
อะไรนะ
พูดถึงบ้านดาวนิดนึงค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจขนมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนครับสำหรับบ้านดาวนะที่เป็นกำลังใจให้กิจขอบคุณมาก
ค่ะทุกคนรักพี่กิตนะคะ
ๆรักทุกคนเหมือนกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ